ท่านผู้ประกอบการ วันนี้ เป็นวันที่ กระทรวงการท่องเที่ยว มอบ ความจริง1 ปีมันนี้
ไปสู่วันเวลาที่ยิ่งใหญ่
การท่องเที่ยว ด้านที่สอง
ให้ได้ อันนั้นคือภารกิจ และเป็น
54จะต้องได้ 1.1 ล้าน ปี56จะต้อง
ทำพิธีเปิดงานแสดงผลงานของกระทรวงเดี๋ยวเราให้ช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพกันสักครู่นะคะ
ครับ
4 3 2 1
เครื่องดื่มกระทิงแดงนะซึ่ง ท่านก็เป็น ส่วนหนึ่งหุ้นส่วนของแล้วก็มีความมั่นใจอย่างไรก็แล้วแต่ ผม นะครับ ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวหรอกต้องคอยท่านสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับที่ถามว่า
ท่องเที่ยวและกีฬา
ลืมไปซะ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านสื่อมวลชนที่รักและเคารพครับ สวัสดีครับ วันนี้เรียนกับท่านทุกท่านก่อนนะครับว่าไม่มีสคริปต์ พูดให้รอครับ ก็กติกาการเสวนาวันนี้จะเป็นการถามคำถามที่เรียน
รัฐบาล ถูกแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ไปทำยังไงก็ได้ รถยนต์สูตรหนึ่งหรือฟอร์มูล่าวันเนี่ย มาที่ประเทศไทย ไปได้ ไม่ใช่ ท่านพิธีกร หมายความว่าณปัจจุบันนี้เจ้าของ F ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน F1 ในปี ทักษะในการที่อยู่ที่ทาง FIA อยู่ที่เมืองเช่นสิงคโปร์ ขันก็ได้เขาก็ไม่ว่าชอบใจมากเขาก็โอเคขอเวลาไปคิดจนกระทั่งนะครับเขาก็ ตอบตกลงมาเนื่องจากว่าที่ปรึกษา